พุทธา นิโรธชานะ โกวิทา นิราลยา นิราสังกา อัปปะเมยยา มะเหสโยทูเรปิ วิเนยเย ทิสวา สัมปัตตา ตังคะเนนะเต สัมทิถิกะพะเล กัตตวา สทาสันติ กโรนตุโน
หินศักดิ์สิทธิ์เล่าขาน ตำนานเก้งกลางพนา สามร้อยยอดฟื้นศรัทธา เสริมเที่ยวไทยมูเตลู
วันนี้มีเรื่องราวอัปเดตนะคะ เป็นข่าวดีๆค่ะ โดย C Value Group และบริษัทในเครืออยู่เคียงข้างพี่น้องทหารไทยชายแดนนะคะ มอบผลิตภัณฑ์ Super C Chef ซึ่งเป็นปลากระป๋องค่ะ มูลค่ากว่า สามจุดหก ล้านบาท
เป็นยังไงคะใจไม่แก่
อ่า
แค่คิดก็อ่อนวัยแล้ว
อ่าคิดแก่ไหมคะพี่ปอ
ไม่แก่ค่ะดิฉันแบบ
แก่ไหมคะ
ไม่แก่ครับผม
ยี่สิบห้า นะคะคุณผู้ชมอ่าเพราะว่าถ้าใจเราไม่แก่แค่คิดก็อ่อนวัย
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์
โชว์ให้ฮอต โชว์ให้รวย โชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปัง หรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
และที่สำคัญครับทุกโชว์จะได้รับใบประกาศเกียรติคุณไปแบบนี้เลย
นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซ่บโชว์ด้วยกันนะคะกรอบเงิน
สุดปังพลังฮอต
กรอบทอง
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตเย้
เราก็จะมาลุ้นกันเป็นแบบนี้เป็นประจำนะคะ สนุกสนานไปด้วยกันกับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศค่ะ และที่สำคัญวันนี้โชว์มาจากจังหวัด
ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
มีความพิเศษก็คือจะพาทุกคนไปเที่ยวที่
เขาสามร้อยยอด
ดังมาก
ใช่ครับ
ดังมาก
พี่ปอเคยไปไหมครับ
เคยค่ะ
เคยใช่ไหมครับ
ค่ะ แต่ก็นานแล้วนะคะ
นานแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ครับโชว์ของเราก็จะเกี่ยวข้องกันด้วย เพราะว่าจะมาถ่ายทอดตำนานพรานล่าเก้งครับที่เกือบจะหายไปแล้วนะครับ ของพระธาตุสามร้อยยอดนั่นเอง
ที่นี่เนี่ยเขาจะขึ้นชื่อเรื่องของหินพระธาตุที่มีพลังอำนาจแล้วก็มีความเรื่องของคงกระพันด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
เป็นอะไรที่แบบไม่น่าเชื่อว่าเรื่องราวเหล่านี้จะถูกถ่ายทอดออกมาเป็นโชว์ให้เราได้เห็นในวันนี้จริงๆต้องตามเชียร์กันนะคะ
จัดเต็มทั้งเครื่องแต่งกายแล้วก็พรานเก้งแล้วก็ชาวเมืองลับแลด้วยนะคะ
ก็มาลุ้นกันว่าจะคว้าซูเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการได้หรือไม่
แต่ตอนนี้ต้องไปถามก่อนว่าท่านอาจารย์ก๊อฟของเราเคยไปหรือเปล่าเขาสามร้อยยอดนะคะท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยสวัสดี
สวัสดีครับอาจารย์ก๊อฟครับ
สวัสดีครับโอ้โหต้องบอกว่าโชว์ในวันนี้ผมจับจ้องมองดูเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่าเขาสามร้อยยอดผมเคยไปจริงๆครับและไปตอนนั้นต้องบอกว่ารำลึกความหลังมากกว่าสามสิบปีครับเพราะไปตอนเด็กมากๆและรู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่สวยงามและเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวนั้นไปกันมากอยากเห็นว่าโชว์ชุดนี้จัดออกมาอย่างไรและน่าสนใจและพิเศษแค่ไหนพร้อมตัดสินแล้วครับจัดมาเลยครับ
สามสิบปีอาจารย์ไม่เคย
นานนานมาก
นานมากเลยครับ
อาจจะเป็นวัยรุ่นตอนนี้ก็วัยรุ่นอยู่
วัยรุ่นอยู่ครับ
แต่ที่แน่วันนี้ต้องตัดสินนะคะมาดูกันว่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับเราได้อย่างไรกับโชว์นี้
ครับไปชมโชว์ที่มีชื่อว่าหินพระธาตุสามร้อยยอดในช่วงสามร้อยหกสิบองศาซ่าแซ่บโชว์
ช่วงสามร้อยหกสิบองศาซ่าแซ่บโชว์
สัพเพ ปัจเจกสัมพุทธา นิโรธชานะ โกวิทา นิราลยา นิราสังกา อัปปเมยา มเหสโยทูเรปิ วิเนยเย ทิสวา สัมปัตตา ตังคเนนะเต สัมทิฏฐิกะภะเล กัตตวาสทาสันติกโรนตุโน
ว้าวว้าวว้าวว้า
โอ้โ
ว
สวยงาม
ฮ
ดุดันทรงพลังมากๆครับ
มาก
สุดยอดเลยค่ะ
เข้มขลังสุดๆค่ะ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ขอต้อนรับน้องนิว น้องปัน น้องภู น้องเต น้องเชียร์ น้องมอส น้องหม่ำ น้องอัง น้องแต่ น้องแป้ง น้องไอซ์ น้องมิว แล้วก็น้องสายป่านนะคะ จากโรงเรียนเทศบาลบ้านหนองบัวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราขยายแถวข้างหลังขึ้น
ค่ะ
ครับ
มาข้างหน้าด้วยดีกว่านะคะ
อ่า
อ่าเอาให้ครบ
เป็นแถวเดียว
ได้เห็นหน้า
ทุกคน
เลย
หล่อๆทุก
เลย
เป็นแถวเดียวเลยค่ะ
คนเลยครับ
ขึ้นมาเลย
เป็นแถวเดียวเลยค่ะ
จะได้เห็นหน้า
อ่าแถวเดียวเลย
แทรกเข้ามาเลย
ชัดๆนะคะ
มาเลยครับน้องๆครับ
ครบค่ะพี่ปอค่ะ
เป็นการแสดง
ทั้งในพรานทั้งเก้งค่ะ
ครับแล้วก็ผู้หญิงเมืองลับแลด้วย
อือหือ นายพรานยกมือค่ะนายพราน
อ่
นายพรานน่ากลัว
นี่
า
มากเลยอ่ะ ดูสิคะเนี่ย
แจ็คสเปโร่คอนเซปต์
ดูสิคะ เป็นอะไรที่เท่มาก
หนวดเครา
ชุดการแสดงนี้แปลกตาจริงๆ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีมนต์ขลังด้วยนะคะ
ครับ
ว่ากันด้วยเรื่องของหินพระธาตุ
ใช่
ใช่ครับ
ที่เขา
สามร้อยยอดครับ
สามร้อยยอด
ใช่ค่ะ
มีมีรูปให้ดูด้วยนะครับว่า
อ่า
มีภาพของ
ของจริงๆเป็น
อ่า
จริง
อย่างไรนะ
ไปดูกันเลย
อ่าไปดู
ครับ
เป็นยังไง
อ่
กันนะคะนี่
ค่ะหินพระ
า
เลย
ธาตุ
นี่
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้นี่เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูก่อน
นี่นะคะ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้
เป็นหินพระธาตุที่อยู่ข้างในถ้ำนะคะ ของเขาสามร้อยยอดนั่นเองอ่ะพี่ไฮเอาเอาอะไรคะเนี่ย
ครับ อันนี้
อ่าอันนี้เป็นจำลอง
อันนั้นของจริง
พระธาตุจำลอง
อันนี้จำลองนะคะ
อ่านี่ของนี่ของจำลอง
ซึ่งน้องๆก็มีส่วนร่วมครับเดี๋ยวน้องน้องน้องมิ้วจะเป็นตัวแทนเพื่อนๆตอบเนาะ
ค่ะ อธิบายหน่อยค่ะ
อ่า
ทำไมถึงนำเรื่องของหินพระธาตุในเขาสามร้อยยอดมาเป็นชุดการแสดงคะ
ครับ
เรื่องราวของหินพระธาตุสามร้อยยอดเนี่ยเป็นตำนานประจำท้องถิ่นของอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
สามร้อยยอดที่เป็นจุดเด่นก็คือเรื่องของหินพระธาตุที่เราเห็นภาพหน้าจอเมื่อสักครู่ เดี๋ยวทีมงานเอาภาพขึ้นมาอีกสักรอบนึงนะคะ หินพระธาตุเนี่ยสวยงามมากๆ และนี่คือธรรมชาติสร้างสรรค์จริง
นี่
ๆ
ครับ
ค่ะ
แล้วต้องใช้ระยะเวลาสั่งสมเป็นหลายหลายพันปีเลยทีเดียวถึงจะออกมาเป็นแบบนี้ได้นะคะ
ใช่แล้วครับ ครับ
ดังนั้นเรื่องราวเหล่านี้ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ
และโชว์สวยงามขนาดนี้ครับ อาจารย์ก๊อฟครับ ขอคำคมวักทองครับ
เชิญค่ะ
ขอให้คำคมวักทองครับว่า หินศักดิ์สิทธิ์เล่าขาน ตำนานเก้งกลางพนา สามร้อยยอดฟื้นศรัทธา เสริมเที่ยวไทยมูเตล
เย้
ู
อาจารย์กอล์ฟยังอยู่กับเราเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในวันนี้ให้กับโชว์ของเรานะคะ เมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงเก้ง เมื่อสักครู่ใครแสดงเป็นเก้งคะ
อ่ะยกมือใครเป็นเก้ง
ในขอนิดนึง
เก้งเก้งมีหลาย
อ่
อ่า
ตัวค่ะ
า
อ่าเก้งเนี่ยถูกนายพรานล่า
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็เลยมีการเล่าเรื่องราว story มากมาย
ไปพบหินพระธาตุ
แล้วเกี่ยวกับหินพระธาตุได้ยังไง
ใช่ค่ะ
ต้องติดตามครับ
อ่า พักกันสักครู่ช่วงหน้าเราจะมากลั่นข้อมูลกันในช่วง
สามร้อยหกสิบ องศาทอล์กโช
ทอล์กโชว์
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
เย้
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์ค่ะ เราอยู่กับชุดการแสดงที่มีชื่อว่าหินพระธาตุสามร้อยยอดจากโรงเรียนเทศบาลบ้านหนองบัวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ครับ
ซึ่งพูดถึงเรื่องของเขาสามร้อยยอดเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยมากๆเพราะได้รับการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติเมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยเก้า และเป็นอุทยานทางทะเลแห่งแรกของประเทศไทยด้วยค่ะ ดังนั้น
อืม
สถานที่สำคัญขนาดนี้มาเป็นซ่าแซบโชว์เราก็ต้องมากลั่นข้อมูลนะคะ
ครับ
อยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนผู้อำนวยการกนิษฐ์สนันดีดวง และคุณครูตินหัดรันภพกลั่นประเสริฐด้วยซึ่งเป็นครูผู้ฝึกซ้อมการแสดงอยู่กับน้องมิ้วตัวแทนเพื่อนๆสวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วเดี๋ยวน้องมิ้วจะพาเพื่อนๆมาลุ้นช่วงท้ายนะคะ
ใช่แล้วครับ และที่น่าชื่นใจมาก ๆ ครับ มีเพื่อน ๆ แล้วก็กำลังใจครับจากทางบ้านครับ
ค่ะ อ่า
ขอเสียงขอภาพได้ไหมครับ
อยู่หน้าจอตอนนี้
อยู่หน้าจอตอนนี้ครับ
น้องๆนักเรียนจากโรงเรียนของเทศบาลบ้านหนองบัวนะคะส่งกำลังใจให้เพื่อนๆหน้าจอออกอากาศสดตอนนี้เลยเราไปดูคลิปของน้องๆกันหน่อยนะคะ
ใช่ครับ ฮัลโหล หกสิบ องศา เย
เย้ โอ้โหน่ารักมากๆเลยสวัสดีทุกคนที่อยู่หน้าจอตอนนี้ด้วยนะคะ
้ ครับผมโอ้โฮน่ารักมาก
อ่าผู้
เอาล่ะครับ อยากรู้เลยครับ มาเข้าคำถามกันดีกว่าว่า จุดเด่นของอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดครับ คืออะไรครับ ทำไมถึงมาเป็น เอ่อ การแสดงในโชว์ชุดนี้ครับ
ครับ ก็จุดเด่นนะครับผมคนเนี่ยจะมองจุดเด่นเขาสามร้อยยอดเนี่ยจะมองแค่ภายนอก
ค่ะ
มองว่าเป็นภูเขาสามร้อยยอดมีบึงบัวแต่
ครับ
อืม
คนเนี่ยไม่ได้สัมผัสข้างในว่าในข้างในเนี่ยมีของดีอะไรบ้าง
ครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าจุดเด่นที่แอบซ่อนไว้ก็
อืม
อืม
คือในนั้นนะครับผมจะมีแร่ธาตุที่สำคัญคือหินพระธาตุสามร้อยยอด
ค่ะ
ครับ
และยังมีอีกแร่มากมายเลยครับที่อยู่ในนั้นนะครับผมเลยเป็นที่มาของการที่ทำการแสดงชุดนี้เพื่อที่จะให้ทุกคนนะครับผมได้เห็นว่าบ้านเรามีดีอยู่ที่สามร้อยยอดนะครับ
ค่ะ หินพระธาตุหรือว่าหินปูนรูปร่างแปลกตาที่เขาเรียงรายกันอยู่ในถ้ำ
อืม
เป็นหินที่อ่าด้านในอะครับจะมีเป็นเม็ดเป็นเม็ดเหมือนไข่มุกหรือเขาเรียกว่าไข่มุกถ้ำอะครับ
อยู่ใน อืม
อา
อ๋อ
คือถ้าเกิดมองข้างนอกเนี่ยจะเป็นเหมือนปะการัง
ครับ
แต่ถ้าเกิดกระเทาะไปจะเป็นสีขาวแล้วก็เป็นเม็ดสามารถหลุดออกมาได้ซึ่งมัน
ค่ะ
โอ
เป็นอัศจรรย์ทางธรรม้ ชาติ
ค่ะ แล้วซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีกฎหมายคุ้มครองด้วยนะคะเพราะถือว่าเป็นสถานที่สำคัญ
ครับ
แล้วก็เป็นทรัพยากรที่เป็นมรดกของชาติด้วย
ครับใช่แล้วครับ
อย่างไรก็ตามน้องๆก่อนจะมาแสดงลงพื้นที่จริง ไปสัมผัส
ใช่ครับ
ยังไงบ้างเอ่ย
จริงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ยากไหมคะ?
ก็น่าตื่นเต้นสำหรับพวกหนูมากค่ะ เพราะว่าข้างในก็ยังมีแร่ที่ยังมีชีวิตอยู่อีกเยอะมากเลยค่ะ
ครับ
ที่สำคัญก็คือว่าผู้ที่เป็นลูกหลานของนายพราน
มัน
ซึ่งอยู่ในตำนานเล่าขานเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ คือมีเรื่องราวสืบทอดกันมาใช่
ใช่
มาเป็น
ไหมคะเป็นยังไง
ใช่ครับ
ชั่วลูกชั่วหลาน
คะคุณครูคุณครูเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
วันที่ผมไปลงพื้นที่อะครับผมเป็นเรื่องบังเอิญเพราะว่าผมอยากจะให้นักเรียนอะครับได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำผลงานสอ่าโดยการที่อเอาหยิบเรื่องราวในจังหวัด
ครับ อื ม
ค่ะแล้วนายพรานที่พูดอะค่ะ
ประจวบคีรีขันธ์และของดีในจังหวัด
เขาบอกว่ามีลูกหลานที่เป็นผู้ใหญ่อยู่ตอนนี้ค่ะ
ยังมีชีวิตอยู่ใช่ครับ
โอ้โฮ
เขาบอกว่าบรรพบุรุษคือ คือ คือ
คือเป็นคนที่ได้ออกไปล่าเก้งจริงๆ
ล่าเก้งจริงๆ
อ๋อ
แล้วไปเจอ
ไปเจอแล้วก็ไปเจอไปเจอสถานการณ์คือเขายิงยิงเก้งแต่ยิงไม่ไม่ไม่ออกแล้วเขาก็เลยอ่าติดตามเก้งไปแล้วไปเจอหินพระธาตุสามร้อยยอดซึ่งเป็นการที่มาของคำว่า
สถานที่แห่งนี้ อา
คงกระพันชาตรีใช่ไหมครับ
อ่าการ ใช่
คือคือเป็น
เป็น
ครับผม
เรื่องความเป็น
พุทธคุณ
พุทธคุณ
เรื่องความเชื่อด้วยนะคะ
ความเชื่อครับ
ใช่ครับ
อ่ะขอสาวน้อยสรุปแทนเพื่อนๆหน่อยค่ะลูก ได้ประสบการณ์ล้ำค่ายังไงที่ลงพื้นที่ค่ะ
พวกหนูก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆค่ะ ในแบบในแร่ธาตุที่เราไม่เคยเห็น เราไม่เคยรู้จักค่ะ
ครับ อาแต่ต้องบอกก่อนนะว่าตรงนี้คือเครื่องประดับไม่ใช่
แล้วชุด
เอ่อ เขาเรียกพระธาตุจริง
ไม่ได้เอาหินพระธาตุนมานะไม่ใช่นะเป็นเป็นเครื่องประดับของน้องนะคะ
ๆ ใช่ครับไม่สามารถได้นะ ครับ
อ่า ไม่ได้เอาหินจริงๆมาแต่อย่างใดนะคะที่สำคัญคือชุดการแต่งกายเท่และเก๋สวยมากๆ
ครับ ใช
พยายามจะถ่ายทอดยุคโบราณนั่นเองนะคะ
่ ครับ
นั่นคือการกลั่นข้อมูลให้กับเรา เดี๋ยวขอปิดท้ายคุณครูหน่อยค่ะ
แต่ว่า อาครับผมว่าโชว์ชุดนี้ครับจะผลักดันเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ ให้กับชุมชนได้ยังไงบ้างครับ
ได้ค่ะ อ่า ในส่วนของการแสดงชุดนี้นะคะในเรื่องของหินพระธาตุสามร้อยยอดเนี่ย
ครับ
จะสนับสนุนในเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์ สาม ประเด็นนะคะประเด็นที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการเล่า
อืม
อ่า ทรงพลัง การเล่าทรงพลังเนี่ยเล่าผ่านศิลปะการแสดงที่น้องๆได้ถ่ายทอด
ครับ
ที่คุณครูได้ถ่ายทอด ซึ่งจริงๆเนี่ยเราแสดงถึง สิบสอง นาที จะมีทั้งการเล่าเรื่องนะคะ
โอ้ ครับ
ด้วย แล้วก็ประกอบกับศิลปะการแสดงของเราด้วยนะคะ
คุณครูคาดหวังที่จะให้ชุดการแสดงนี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวไปที่จังหวัดยังไงบ้างคะ
อาค่ะ ก็คืออยากให้ชุดการแสดงเนี่ยได้เผยแพร่ออกไป อย่างน้อยเนี่ยให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ครับ
แล้วก็ในประเทศไทยเองเนี่ยค่ะ ได้กลับมาเที่ยว ที่สามร้อยยอดนะคะ
อืม
แล้วก็มาเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ครับ
แล้วก็ไปดูของจริงไปดูของจริง
เชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมไปดูของจริงค่ะ
เป็นภาพ
กัน
ไปดูความศักดิ์สิทธิ์
สัญลักษณ์พระธาตุ
ค่ะ
ครับ
ของ
แล้วก็ไปอุดหนุนพี่น้องชาวบ้านที่ขายของรอบๆด้วยนะคะ
โอ้โฮ
ใช่
สุด
อ่าแล้ว
ค่ะ
ยอดมาก ๆครับ
เนี่ยอยากจะไปอีกรอบนึงเลยทั้งท่าน
เดี๋ยวผมไปด้วยครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะคะทั้งหมดนี้คือ
<laughs> อยากไปเห็นพระธาตุ
ค่ะ
การกลั่นข้อมูลค่ะ
ใช่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะย้ำคำคมวรรคทองกันอีกสักรอบนะครับ แล้วก็จะให้อาจารย์ก๊อฟวิเคราะห์และตัดสินนะครับ หินศักดิ์สิทธิ์เล่าขาน ตำนานเก้งกลางพนา สามร้อยยอด ฟื้นศรัทธา เสริมเที่ยวไทย มูเตลู อาจารย์ก๊อฟครับ วิเคราะห์และตัดสินได้เลยครับ
เชิญค่ะ
โชว์ชุดนี้นั้นมีเส้นเรื่องสำคัญนะครับ ก็คือ หนึ่ง การฟื้นศรัทธาของหินพระธาตุของเขาสามร้อยยอด และอีกส่วนหนึ่งจะเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติสามร้อยยอดได้ครับ ต้องเริ่มต้นครับว่าที่ประจวบคีรีขันธ์นั้นมีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณปีละ สิบเอ็ด ล้านคนนะครับ และสร้างรายได้ให้กับจังหวัดประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ต้องถือว่าเป็นจังหวัดที่คนไทยและชาวต่างประเทศนั้นเดินทางไปท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะมาก จังหวัดหนึ่งในประเทศไทย และที่สำคัญกว่านั้นคือ แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั้นมีหลากหลายแต่หนึ่งในนั้นที่เป็นกระแสนิยมนะครับก็คืออุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดที่มีสถานท่องเที่ยวสวยงามมากมายครับ แต่ในโชว์ชุดนี้นั้นทางทีมงานนั้นตั้งใจจะโชว์เพื่อจะระลึกถึงหินพระธาตุที่อยู่ที่เขาสามร้อยยอด ฟื้นศรัทธา ฟื้นให้คนนั้นได้เข้าถึงตำนานที่เกิดขึ้น โชว์ชุดนี้นั้นจึงนำเอาตำนานเรื่องเล่ามาแสดงเป็นโชว์ ก็คือตำนานที่นายพรานยิงเก้งและปืนไม่ลั่น และตามเก้งไปปรากฏว่าเก้งทานน้ำตรงหินในบริเวณภูเขา ก็เลยมีความเชื่อว่าหินเหล่านั้นเป็นหินศักดิ์สิทธิ์นะครับ จึงทำให้หินพระธาตุของสามร้อยยอดนั้นจึงโดดเด่นและหลายคนก็นำมาใช้บูชาทำเป็นพุทธรูปและทำเป็นของที่ระลึกต่างๆมากมาย ซึ่งมีออเดอร์ทั้งไทยและต่างประเทศ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่ทางทีมงานและโรงเรียนนั้นได้ดึงขึ้นมาเล่าเรื่องตำนานและแบ่งช่วงของการแสดงมีทั้งกวางและนายพราน แล้วก็มีทั้งเทวดามาอวยพรให้นะครับสิ่งต่างๆมากมายในโชว์ ซึ่งถือว่าเป็นการนำเอาโชว์ที่ไม่เคยมีนาฏศิลป์รองรับมาก่อน จัดแสดงเป็นโชว์ และแต่งเพลง และก็นำเสนอเรื่องราวต่างๆ ออกมาได้ครบถ้วนสมบูรณ์ ซึ่งถือว่าเป็นโชว์ที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ เพราะฉะนั้นขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
ได้เลยครับ
ค่ะ มาลุ้นกันเลยค่ะ เชิญนักแสดงทุกท่านค่ะ
ว้าว
โอ้โห
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมาก
เรียกว่า อยากไปเลยอะ
ๆ ครับ
อยากไปเลยนะคะไปอธิษฐานนะคะ
ใช่ครับ เชิญเลยครับ ตื่นเต้นไหม?
ได้แล้วครับ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
เย้
ยินดีด้วยครับ โอ้ยซึ้งร้องไห้เหรอ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะเชิญน้องโยค่ะ
และช่วงหน้ายังอยู่กับพวกเรานะครับ
แม่
News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะคะเมื่อกี้เนี่ยถ้ากล้องตัดรับหน้าทุกคนจะดีใจมากๆเลยเมื่อกี้เป็นมุมกว้างเลยไม่เห็นหน้าเขา
ใช่ครับ กอดกันด้วยเมื่อสักครู่นี้
โอ้โหน้ำตาคลอนะคะนั่นคือความภูมิใจของโรงเรียนเทศบาลบ้านหนองบัวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งวันนี้รับไปเลยค่ะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
เย่ พักสักครู่เดียวครับ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะเชิญคุณปุ๊ค่ะ
ค่ะ วันนี้มีเรื่องราวอัปเดตนะคะ เป็นข่าวดีๆค่ะ โดย C Value Group และบริษัทในเครืออยู่เคียงข้างพี่น้องทหารไทยชายแดนนะคะ มอบผลิตภัณฑ์ Super C Chef ซึ่งเป็นปลากระป๋องค่ะ มูลค่ากว่า สามจุดหก ล้านบาท เมื่อเร็วๆนี้ ดรพจน์ อร่ามวัฒนานนท์ประธานกรรมการบริหารกลุ่ม C Value Group และประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคุณวิจิตราอร่ามวัฒนานนท์กรรมการบริษัท C Value จำกัดมหาชน และคุณสมบุญแต่สุภาพงศ์กรรมการบริษัทโลหกิจรุ่งเจริญทรัพย์จำกัด ได้ร่วมมอบผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ซีเชฟจำนวน สองพัน กล่อง มูลค่า สามล้านหกแสนบาทค่ะ โดยมีพลเรือเอกสุภพัฒน์ยุทธวงศ์รองปลัดกระทรวงกลาโหม รับมอบผลิตภัณฑ์ณกระทรวงกลาโหมค่ะ ทั้งนี้ดรพจน์ได้กล่าวแสดงความขอบคุณไปยังพี่น้องทหารที่เสียสละปกป้องอธิปไตย และความสงบสุขของประเทศชาติ โดยซุปเปอร์ซีเชฟขออยู่เคียงข้างส่งมอบความห่วงใยและกำลังใจแก่เหล่าทหารกล้า ได้อิ่มอร่อยกันทุกมื้อ ทั้งยามศึกอิ่มทันใจ ยามสงบเราจัดเต็ม เพราะซุปเปอร์ซีเชฟอร่อยแซ่บไม่ต้องปรุง อิ่มได้ทุกสถานการณ์ค่ะ
ครับภาพรีวิวจากพี่ๆทหารของจริงเลยนะ
ค่
ค่ะขอขอบพ
ครับ
ะ
ระคุณท่านพจน์อารามวัฒนานนท์ด้วยนะคะท่านดรพจน์อารามวัฒนานนท์ท่านประธานหอการค้าแห่งประเทศไทยซึ่งท่านเป็นนักธุรกิจที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการที่รักชาติของเราส่งกำลังใจให้กับเหล่าทหารกล้าต้องขอขอบพระคุณท่านมากๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารทุกท่านด้วยนะคะสู้ๆ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของ News Update แล้วครับและนี่คือรักสุขภาพ
อืม
สามร้อยหกสิบ องศามีอะไรมาฝากครับพี่ปูครับ
อ่ามีเรื่องของใจของเราค่ะถ้าใจเราบอกว่าไม่แก่นะคะแค่คิดก็อ่อนวัย
ครับ อืม
โอ
แล้ว เพราะอะไรไปฟังคำตอบกันค่ะ
้
ครับกับรักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศาคร
สามร้อยสิบองศา
ค่ะ
ับ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
และนี่คือรักสุขภาพ
สามร้อยสิบองศาค่
สามร้อยหกสิบองศาครับ
เป็นยังไงคะใจไม่แก่แค่คิดก็อ่อนวัย
ะ อ่า
อื
แล้ว
อ่าคิดแก่ไหมคะพี่ปอ
ม
ไม่แก่ค่ะดิฉันยังแบบ
พี่ไฮแก่ไหมคะ
ไม่แก่ครับผม
พี่ ยี่สิบห้านะคะคุณผู้ชมอ่าเพ
อา
<laughs>
ราะว่าถ้าใจเราไม่แก่แค่คิดก็อ่อนวัยมีงานวิจัยยืนยันมาแล้วนะคะว่าแค่เรารู้สึกแบบนี้เนี่ยก็จะทำถ้าเราว่าเรารู้สึกว่าเราแก่เนี่ยจะทำให้เราสุขภาพแย่แก่กว่าวัยจริงๆนะคะแล้วก็จะอายุสั้นลงจริงๆ
ครับ อ๋อ โอ้โฮ
นี่ไงเวลาเราแซวกันวัยรุ่นอยู่ตัวเลขตัวเลข่ไปแล้วไม่เป็นไรวัยรุ่นอยู่
ด้วย ใช ใช่
ครับ
ค่ะ
เลขปล่อยให้มันมันหมุนไปตามวันเวลานะคะนักจิตวิทยาเรียกความรู้สึกแบบนี้นะคะที่บอกว่าตัวเองแก่แก่แก่เนี่ยก็คือ
อ่า
subjective age หรือว่าอายุที่เรารู้สึกไปเองนะคะ
อืม
อืม
โดยที่ฝรั่งเศสค่ะได้มีการศึกษาคนกว่า หนึ่งหมื่น คนนะคะบอกว่าคนที่บอกว่ารู้สึกว่าตัวเองแก่เกินวัยมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดเร็วขึ้นถึง เก้าปี
โอ
ครับ
้
ส่วนที่อังกฤษนะคะก็บอกว่าคนที่รู้สึกว่าตัวเองแก่มีโอกาสเสียชีวิตสูงขึ้น แปด ปีถัดมา
โอ
อืม
รวม้ทั้งสุขภาพจิตก็จะแย่การใช้ชีวิตก็แย่ลงด้วยหรือว่าถดถอยไป
ครับ
สี่ ปีเลยนะคะในส่วนของเกาหลีใต้ค่ะเขามีการสแกนสมองด้วยนะคะพบว่าคนที่รู้สึกว่าตัวเองอายุน้อยกว่าความจริงเนี่ยจะมีปริมาตรสมองบริเวณกลีบหน้าผากและก็กลีบขมับ
โอ้โฮ อืม อ๋อ
มากกว่านะคะสมองส่วนนี้มีความสำคัญยังไงก็คือเป็นส่วนที่ควบคุมอารมณ์ความจำแล้วก็การรับรู้ตัวเองค่ะพอเราคิดหรือว่าพูดว่าเอ๊ะฉันแก่แล้ว
อืม
ครับ
สมองบริเวณกลีบหน้าผากเนี่ยก็จะเชื่อทันทีเลยนะคะว่าเราต้องทำให้สมกับความแก่ต้องเฉื่อยช้าต้องคิดช้าๆ
อืม
อืม
แบบนี้สมองมันสั่งการแบบนั้น
อ
ในส่วนืของสมองกลีบขมับก็จะดึงภาพคนแก่ที่แบบอู้ต้องเดินช้าต้องทำอะไรเชื่องช้า
ม
ครับ
แบบนี้มันจะสั่งสมองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคือ
อ๋อ
งานวิจัยนี้นะคะทำให้มีความรู้สึกว่าอุ๊ยเราอยากไปคิดแบบนั้นนะคะนอกจากนี้ค่ะงานวิจัยของเยลก็บอกว่าคนที่คิดว่าตัวเองแก่เสี่ยงสมองเสื่อมมากกว่าคนปกติถึง
ครับ
สามสิบ เท่าเลยนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
ดังนั้นต้องกระชุ่มกระชวยออกกำลังกายไว้อย่างสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
กินดีอยู่ดีนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตแบบมีเป้าหมายมีความสุขทุกๆวันอย่างตัวพี่ปอเองนะคะท่านผู้
ค่ะ
ครับ
ชมคะตัวปอเองตอนนี้อายุสิบเก้าค่ะ
อืม
และที่สำคัญ
เอาเอาน้อยกว่าปุ๊เหรอ
อายุเท่าไหร่เธออายุเท่าไหร่เธออายุเท่าไหร่
<laughs> เมื่อกี้ปุ๊บอกยี่สิบห้า
พี่สิบเก้าพี่สิบเก้าเธอต้อง
ต้องสิบห้าค่ะ
พี่พี่
สิบห้าแล้วเธอเธอ
งั้นงั้นผม สิบห้า เป็นเพื่อนก็ได้ครับ <chuckles> แต่ที่สำคัญก็คืออย่า
จ้าโอเคนั่นคือ
ค่ะ
บอกว่าตัวเองแก่บ่อยๆอันนี้ที่สำคัญใช่
ใช่ค่ะอย่าไปย้ำอย่าไปย้ำ
เอาล่ะตอนนี้
ครับผม
อ่า
คนนี้ไม่แก่เลยนะคะพี่คำดนของเราค่ะ
ค่ะ
ครับ
รออยู่แล้วในช่วงของ
สีสันเมืองไท
สีสันเมืองไท
เย้
ย
ย
ช่วงสีสันเมืองไทย
สีสันเมืองไทย เบิ่งเขาใหญ่ให้ใจวาบวาม ดูช่างสวยงาม ยามได้ยนชวนมอง ปราจีนบุรีนี้เป็นพื้นดินทอง ใครได้มาแล้วต้อง รับรองว่าสุขอุรา <laughs> วันนี้มาเขาใหญ่นะครับ เขาใหญ่นั้นมีเนื้อที่ครอบคลุมถึง สี่ จังหวัด ปราจีนบุรี นครนายก สระบุรี นครราชสีมา เป็นอุทยานแห่งชาติเดียวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาได้ปีละ ล้านกว่าคน เขามีสถานที่ให้เรามากางเต็นท์นอน แล้วก็มีให้จองห้องพักได้บ้านพักได้ ได้ชมชีวิตสัตว์ป่าในช่วงกลางคืนนะครับ มีแมวดาวบ้างละ มีเก้งบ้างละ มีเม่นบ้างละ บางครั้งโชคดีไปเจอช้าง <laughs> ช้างเรียกว่าใหญ่ นี่เป็นอุทยานแห่งชาติ มรดกของอาเซียน เป็นมรดกของโลก และเป็นมรดกของประเทศไทย ที่พี่น้องทุกคนนะครับ คนไทยทุกคนจะต้องอนุรักษ์ แล้วก็หวงแหนเอาไว้นะ <laughs> จะบอกให้ <laughs> สีสันเมืองไทย
ขอบคุณพี่คำรณมาก ๆ ครับ
วันนี้เราภาคภูมิใจกับโรงเรียนเทศบาลบ้านหนองบัวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รับไป
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตเย้และกลับมาติดตามรายการ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ครับ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสเลยนะครับ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาทางช่อง เก้า กดหมายเลขสามสิบ
สามสิบ
กับรายการสามร้อยหกสิบองศานิวโชว์สวัสดีครั
สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์สวัสดีค่ะ
บ
บ๊ายบาย